รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้ให้ลึก รู้ให้จริง ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะพระเครื่องเมืองไทย อัตตาชีวะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทราจารย์ไทยรายการพระเครื่องเมืองไทยบายโทนบางแครายการพระเครื่องเพื่อคนไทย สไตล์โทนบางแค
ถ้าเป็นแบบ
ถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยแบบอ่าอย่างเงี้ยผมว่าหกแสนบวกลบ
บล็อกนิยมนี้เลย โอ้โห
อืม
บล็อกนี้บล็อกทองคำถ้าเป็นทองเหลืองเป็นบล็อกนี้
ทองเหลืองเป็นบล็อกนี้
แพงไหมครับ
ก็หมื่นกว่าบาท
อ้าว
หมื่นกว่าบาท
มือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่
โอ้โหราคามันห่างกัน
ห่างกันห่างกัน
หกสิบเท่า
ใช่ใช่หมื่นกว่าบาท
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองไทยนะครับกับผมทีนสราวุธพุ่มทองแล้วก็อาจารย์โทนบางแคสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่ทิ้งเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้วว่าวันนี้เราจะมาคุยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญขวัญใจของผมเลยคือพระไพรีพินาศ
ครั้งแล้วครับ พระ ไพรีพินาศ
วัดบวรสองสี่เก้า
เก้าห้าครับผม
ห้า อือฮึ ประวัติจริงๆแล้ว
ครับ
พระไพรีพินาศ
ครับ
ไม่ได้ชื่อไพรีพินาศและก็ไม่ได้เป็นเหรียญที่เอามาขึ้นคอณปัจจุบัน
ไม่ใช่ คือคือต้องเท้าไปอย่างนี้ก่อน
ย้อนหลังไปไกลมาก
อ่าย้อนหลังไปก่อนคือคือในปีในในในรัชสมัยของ
อ่ะ
อ่ารัชกาลที่สามเนี่ยตอนนั้นรัชกาลที่สี่ท่านยังไม่ได้ครองราชย์
ครับ
ตอนนั้นท่านทรงผนวดอยู่
อ่า
นะครับ ก็ มีคนที่อ่าเหมือนกับ อ่าเป็นเป็นเอานำมาถวายท่านตอนที่ท่านเป็นพระเป็นสมณะ และเป็นพระ
เอาเป็นว่าถ้าเราเอาให้ไม่ง่ายคือรอสี่
รัชกาลที่สี่เนี่ยตอนนั้นท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้
อ่าท่านทรงผนวดอยู่
ท่านท่านทรงผนวดเป็นเจ้าฟ้ามงกุฎเจ้าฟ้ามหามงกุฎยังเป็นยังยังยังเป็นต้องบอกว่ายังทรงผนวดอยู่
อ่าอยู่ ครับผม
ก็มีคนเอาพระองค์นี้มามอบให้ท่านมาถวายท่าน
อือฮึ สาเหตุ
สาเหตุเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเอาแบบดั้งเดิมนะ
ดั้งเดิมนะครับ
คือคือที่ผมละละฟังมา
ทั้งมีประประวัติอยู่ด้วย
พระ พระองค์นี้เนี่ยมันพระองค์นี้คือเป็นพระหินแกะเป็นพระศิลาเป็นหินศิลาแกะ
ครับ ครับ องค์ไม่ได้ใหญ่เลยนะเออ
องค์ไม่ได้ใหญ่มากองค์ไม่ได้ใหญ่มากเป็นพระเป็นพระหินศิลาแกะตอนนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ต้องบอกก่อนว่า ณตอนนั้นเนี่ยท่าน รัชกาลที่สี่ตอนที่ท่านทรงผนวดเนี่ย
ครับ
ท่านก็พบเจอกับเรื่องราวมากมายที่ที่มันเกี่ยวโยงกับการเมืองด้วย
อ่าถูกต้อง
ในในในยุคนั้น
ในยุคนั้นในยุคนั้น
ในยุคนั้นนะครับก็ มีมีคนหนึ่งเนี่ยที่เขามีถูกบันทึกไว้เลยชื่อว่าหม่อมไกรสอน
อืม
ซึ่งเป็นอริเป็นอริเหมือนกับว่าเป็นอริศัตรูที่ที่ตั้งตนเป็นอริศัตรูกับท่าน
อือฮึ
อ่าเหมือนกับตั้งตนเป็นอริศัตรูกับท่านหม่อมไกรสอนแต่พอท่านได้รับพระองค์นี้มาเนี่ย เอ่อเหมือนกับเขาบอกว่าท่านไปอธิษฐานกับพระนี้ว่าถ้าเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นอ่าที่ทำปองร้ายอะไรเขาเนี่ย
อือฮึ
ก็ขอให้เขาแพ้ภัยภัยรีตัวแพ้ภัยตัวเอง
อือฮึ
นะครับอ่าพอหม่อมไกรสอนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตั้งตนเป็นอริศัตรูท่านปั๊บเนี่ยในรัชกาลที่สามเนี่ยสอบเรื่องของความผิด อ่าหม่อมไกรสอนเนี่ยอ่าเหมือนรวมพลสมัครพรรคพวกนะครับซ่องสุมกำลัง
อืม อา ครับ
คิดก่อการกบฏ
อืม
ในตอนนั้นนะครับมีการบันทึกไว้ว่าท่านจะก่อการกบฏสุดท้ายท่านถูกรอสามเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า ประหารชีวิตโดยท่อนจันทร์ตามราชประเพณี
อือฮึ
ในในช่วงเดือนธันวาในปีในปีนั้นเนี่ย
อือฮึ
ท่านก็เลย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพออธิษฐานกับพระองค์นี้แล้วหรอพอใครคิดไม่ดีกับเราเนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปแล้วมันมีเหตุการณ์อีกหลายอย่างที่ที่มันเป็นไปจริงๆ
อือฮึ ครับ ๆ
ท่านก็เลยเอาพระองค์นี้ไป สมโภช แล้วก็ตั้งชื่อว่าพระไพรีพินาศ
อืม นั่นคือการได้ชื่อ
ได้ สม
สมญานาม
สมนาม
ใช้ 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 ใช้คำว่าอะไรนะครับผม
ต้องใช้คำว่า
เอ่อ พระราชทานนามได้ไหมครับ?
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสมโภชพระนาม
สมโภชพระนาม
สมโภชพระนามให้พระพระพุทธรูปองค์นี้ว่าเป็นพระไพรีพินาศ
อือฮึ อือฮึ ซึ่งจริงๆแล้วก็มาจากชาวบ้าน
มาจากชาวบ้านถูกต้องถูกต้องก็คือกลายเป็นเป็นพระไพรีพินาศและหลังจากนั้นมาก็มีการ
นะครับผมนะครับ แล้วก็ได้ชื่อมา
สร้างพระไพรี
ซึ่ง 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 ซึ่งอีก อีกนาน
โอ้โหอีกอีกอีกเป็นร้อยปี
อีก อีก อีกหลายๆราชการ
ประมาณร้อยปีประมาณร้อยปีไปอีกประมาณร้อยปี
อา นะครับผม อะฮะ
ในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าเรื่องนี้มันเกิดในปีสองสามกว่า
ครับ
ประมาณสองสามเก้าห้า
ครับผม ครับ
นะครับแล้วพอสองสี่เก้าห้าเนี่ยก็มีการสร้าง เขาเรียกว่ารูปจำลองของพระไพรีพินาศขึ้นมา
อืม ซึ่งเป็นเหรียญเลย
ซึ่งเป็นจริงๆแล้วจริงๆแล้วสร้างสร้างหลายอย่าง
ครับ
สร้างพระบูชา
พระบูชา
พระบูชาขนาดสามนิ้ว
อะฮะ
พระกริ่ง
พระบูชาคือพระที่เอามาตั้งเป็นฐานงี้
ใช่พระตั้งบูชามีพระบูชาพระกริ่ง
อา นะครับ พระกริ่งเล็กๆ
พระชัย
พระชัยเล็กกว่าไปกว่าอีกนะฮะ
อ่าแล้วก็เหรียญ
เหรียญ
อ่าเป็นเหรียญอ่า
เหรียญนี้เป็นเหรียญทรงเดิมทรงเดียวที่เราเห็นกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ่า เป็นคล้ายๆเป็นครอบแก้วอ่า
ใช่
อย่างนี้เล็กๆอ่าฮะ
ใช่แล้วก็แล้วก็พระกิ่งเนี่ยมันมีสองพิมพ์
ครับ
ก็คือบัวแหลมกับบัวเหลี่ยม
อ่าบัว
อ่า
บัวแหลมกับบัวเหลี่ยมอือฮึ
บัวแหลมกับบัวเหลี่ยม อ่าถ้าเหรียญก็มีแบบหลายเย็บแบบก็มีตั้งแต่ทองฝาบาท
อือฮึ
ทองฝาบาทเนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นสร้างเนี่ยสร้างรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะฉลองอ่าพระชนมายุของสมเด็จพระวชิรญาณ อ่าหม่อมราชวงศ์ชื่นนพวงศ์
อา
อ่าตอนนั้นเนี่ยสร้างสร้างอ่าพระองค์นี้ท่านสร้างเพื่อฉลองอายุท่านแปดสิบปีได้ไงผมไม่แน่ใจนะ
อือฮึๆ ๆ ๆ
และก็แล้วก็สร้างแจกแจกจ่ายแล้วก็ให้เหมือนเหรียญอ่าอย่างเหรียญทองคำหรือว่าเหรียญพิเศษเนี่ย
ครับผม
ก็จะให้บูชาเพื่อนำอ่าหาทุนไปจัดสร้างอ่าสาอ่าสาธารณประโยชน์ในวัดอะไรเงี้ยสาธารณสถานในวัดด้วย
ครับผม อะฮะ อือฮึ
นะครับก็ มีการสร้างเหรียญเนี่ยอ่าพอกลับมาที่เหรียญเนี่ยเหรียญก็จะมีเหรียญเนี่ยเขาเอาเนื้อจาก ทองเหลืองที่สร้างเนื้อจากชนวนที่สร้าง พระกริ่งพระชัย
ครับผม ที่เหลือก่อน
ไป ที่เหลือไปรีดปั๊ม
ที่เหลือ แสดงว่า เราสร้างพระกริ่งพระชัยก่อน
ใช่เททองก่อน
ก่อนเลย
ใช่เททองก่อน
อะฮะ เสร็จแล้วก็
แล้ว แล้วก็เอาชนวนที่เหลือทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
คือสร้างพระบูชาก่อน
อะฮะ
พอสร้างบูชาปุ๊บแล้วเหนือเหลือเนื้อเหลือจากบูชาก็ไปสร้างพระกิ่งพระชัย
ครับผม
เนื้อเหลืองจากพระกิ่งพระชัยก็มาทำเหรียญ อ่า
อืม
เหรียญเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราเราจะเห็นเป็นเนื้อทองเหลืองเหลือบๆอ่าเหลือบๆก็มีทั้งแล้วเหรียญส่วนมากจะแตก
ครับผม อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นโลหะที่ถูกหลอมผสมมาจากทองเหลืองไง
อือฮึ
มันไม่ได้เป็นทองเหลืองโรงงานเพราะฉะนั้นเวลาไปรีดปุ๊บมันก็จะมีปั๊มแล้วแตกบ้างอะไรบ้าง
อา มีรอยขีดข่วนนู่นนั่นนี่
นะครับ อ่าเป็นรอยขีดข่วนไม่มีจะเป็นรอยแตกเพราะว่าโลหะมันไม่ดี
รอยแตกเลย อ๋อ
โลคือโลหะมันดีเกินไปต้องใช้จะใช้คำว่าไม่ดี
อะฮะ
เพราะมีส่วนผสมของทองเงินอะไรเยอะแยะมากมายสมัยก่อนเขาหล่อพระเนี่ยสร้อยใส่ไปงานไปวัดนี่ถอดถอดหลอมเลยนะ
ครับผม
คนโบราณเนี่ยเขานับถือโอ้ใส่เลสแล้วหลอมไปเลยใส่เครื่องอะไรที่เป็นทองหลอมไปเลย
อือฮึๆ ก็คือจัดสร้างตามจำนวนพระธรรมขันธ์เหมือนกัน แปดหมื่นสี่พัน
แปดหมื่นสี่พันแปดหมื่นสี่พันเหมือนกัน
เหมือนกันเลยทั้งตัวของเป็นพระพุทธรูปบูชา
ใช่ใช่ทั้งหมดรวม
อ๋อ รวมทั้งหมดเหรอ?
ทั้งหมดรวมแปดหมื่นสี่พัน รวมทั้งหมด
โดยที่เราก็ไม่ทราบว่าแบ่ง
ไม่ไม่
แบ่งขนาดไหนเท่าไรอะไรยังไง
อ่าก็จะแบ่งแบ่งเป็นอย่างนี้เพราะถ้าผมจำไม่ไม่ผิดนะ
ครับ
พระบัวแหลมเนี่ยบัวแหลมเนี่ยน่าจะ น่าจะอย่างละอย่างละหมื่นหรือหมื่นห้า
โอ้ ถือถือว่าน้อยนะ
พระชัยก็หมื่นหมื่นห้า
ก็ ก็ถือว่าน้อย
นะครับแล้วก็มาพระบูชาพระบูชานี่หลักพันองค์
อือฮึ
แล้วก็มาทำเหรียญ
อือฮึ
เหรียญเนี่ยรู้สึกจะจะหมื่นหมื่นหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่ง
อือฮึๆ
เหรียญนะครับ
พุทธคุณชัดเจน
ใช่
คง คงกระพันแคล้วคลาด
เขา
มหานิยม
พุทธคุณเนี่ยถ้าเหรียญไพลีหรือว่าพระชุดไพลีพินาศเนี่ย
ครับผม
ผมมองว่า
ขออนุญาตดู
น่าจะเป็นมหาอำนาจมากกว่า
อ๋อ
มหาอำนาจมากกว่าเพราะว่าท่านเป็นพระมงคลนามนะไพลีพินาศ
อือฮึไพรีพินาศ
ไพลีพินาศก็คือเป็นมหาอำนาจเป็นศัตรูพ่ายแพ้ไพลีพินาศแปลว่าศัตรูพ่ายแพ้
อือฮึ ครับผม
นะครับก็ก็น่าจะเป็นมงคลนามเรื่องของมหาอำนาจ
อืม
มหาอำนาจแล้วก็อาจจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
นะครับแล้วก็พระโบราณเนี่ยธรรมดาแหละในยุคในยุคในยุคนั้นเนี่ยเขตบ้านการเมืองก็ไม่ค่อยดีนัก
ครับผม
ก็อาจจะมีมหาอุดด้วยอะไรด้วยนะครับ
อืม ขออนุญาตดูตัวจริง
ครับ อันนี้เป็นเหรียญ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญ
เหรียญทองคำลงยา
เหรียญทองคำลงยา
ทองคำลงยาไพลีพินาศ
พอพูดคำว่าเหรียญทองคำลงยา คือมีส่วนผสมของทองคำ
เป็นทองคำเลยครับไม่ใช่ส่วนผสม
เป็นทองคำแท้ๆเลย
เป็นเนื้อทองคำแท้ๆครับ
อ๋
เป็นเนื้อทองคำแท้ๆแล้วก็ลงยาราชาวดี
อ อือฮึ
ซึ่งซึ่งในยุคเนี่ยยุคประมาณปีแปดกว่าเก้ากว่าเนี่ยจะนิยมในการทำมาก ในยุคตั้งแต่ปีหกกว่าเป็นต้นมาถึงปีสองพันห้าร้อยณปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมอยู่
อืม ครับผม
ลงยาเนี่ยหนึ่งสวย
ครับ
สวยเลยและดูพระอ่าเขาเรียกว่าสวยงามแล้วก็มีเหมือนเหมือนเหมือนกับ เพิ่มมูลค่า
อ่าฮะ
ของการทำด้วย
อันนี้นี่คือเป็นบัวแหลมหรือบัวเหลี่ยมครับ
อ่าอันนี้เป็นเหรียญไม่มีบัวแหลมบัวเหลี่ยมบัวเหรียญเนี่ยจะเป็นบัวแหลมบัวเหลี่ยมจะเป็นพระกิ่งอย่างเดียว
อ๋อไม่มี โอเค
เหรียญเนี่ยจะมีจะมีถ้าทองคำเนี่ยจะมีสองหน้า
ครับผม
ก็คือหน้าหน้าพระพุทธก็คือหน้านี้
หน้าพระพุทธอันนี้
หน้าพระพุทธแล้วก็นี้หน้าเขาเรียกหน้าการ์ตูน
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือ
หน้าการ์ตูน
สองเหรียญนี้ไม่เหมือนกันเลยครับ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับคนละหน้า
พิมพ์ไม่เหมือนกัน ตายแล้วคุณผู้ชมครับที่ผมจับแบบผ่านๆแบบตากระมองไม่ค่อยเห็นชัดเจนเนี่ยก็ดูแล้วแบบ
ใช่ใช่ คล้ายกันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ ถ้าเกิดมองไปจริงๆแล้วน่าจะไม่เหมือนกัน
หน้าไม่เหมือนกันครับถ้าหน้าการ์ตูนจะนิยม
หน้าการ์ตูนนี่คือเหมือนน่าจะใหญ่กว่าหน้าพระพุทธ
นิยมกว่า หน้าน่าจะใหญ่และน่าจะแบบ แกะแบบไม่ไม่ค่อยวิจิตรเท่าไหร่นัก
อ่าฮะ
เพราะว่าแกะไม่วิจิตรเนี่ยมันเลยมีน้อย
โอ
ผมเข้าใจว่าเขาแกะมาแล้วหน้าไม่สวยเขาก็เลยให้ทำใหม่เป็นหน้าให้สวย
้ อือฮึ แต่ราคาเช่าหา
หน้าการ์ตูนแพงกว่า
โอ้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือสิ่งที่แบบว่า สำสำหรับคนที่กระโดดเข้ามาศึกษา
อืม
แรกๆจะงงว่า
งง
เดี๋ยวก่อนนะพระ
ไอ้หน้าสวยเลยไม่แพง
หน้าไม่สวยอ่ะแต่ทำไมแพงอ่ะ
แพง ก็มันคือคือคืออย่างนี้เวลาปั๊มเวลาปั๊มไปแล้วเนี่ยมันไม่สวยไงก็อันนี้ไม่เอาแล้วเอาอันนี้ดีกว่าให้ทำใหม่
ครับผม อืม
ไอ้ไอ้ตัวนี้ปั๊มไปแล้วมันเขาไม่ได้เอาไปไปหลอมทิ้งนะเพราะว่ามันมีค่าค่าปั๊ม
อ่าฮะ
มันมีค่าทำมีค่าผลิตมาแล้วเขาก็โอเคอ่ะใครได้อันนี้ไปก็เอาไป มันก็เลยมีจำนวนน้อยกว่าไง
แต่
เหมือนเหรียญบล็อกแตกอะทำไมมันแพง
อ่า
อ่าพอบล็อกแตกมันแพงเพราะว่าพอบล็อกแตกพอแตกแล้วปั๊มได้อีกไม่กี่เหรียญเนี่ยมันบล็อกมันก็ชำรุดไป
ครับผม อ่าฮะ
ไอ้บล็อกที่แตกมันก็เลยมีน้อย
โอ้แบบนี้นี่เองเช่าหากันถ้าเป็นแบบ
ครับ ถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยแบบอ่าอย่างเงี้ยผมว่าหกแสนบวกลบ
บล็อกนิยมนี้เลย โอ้โห
อืม
เดี๋ยวก่อนนะหกแสนบวกลบเหรอ
ครับผมบวกลบ
ราคาสูงสุดที่เคยไปแตะถึงขนาดไหนครับที่เคยผ่านมา
ผมเคยขายล้านสาม
ล้านสามแสน
ล้านสามแสน
องค์ขนาดนี้
ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นข้อ ข้อที่ผมสงสัย
ครับ
ผมเคยไปบูชาเป็นเหรียญพระไพรีพินาศนี่แหละมาซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นปีสองสี่เก้าห้าเหมือนกันซึ่งอยู่ตรงนี้เลยผมสามารถถอดให้ดูได้คุณผู้ชมครับผมถอดดูได้นะครับเพราะเอาจริงๆแล้วก็มีการการันตีอย่างชัดเจนว่าเป็นพระแท้แหละแต่
ครับ เก้าห้าเก้าห้าเก้า ครับ ครับ แท้แท้ อัน
ผมบูชามาแค่ประมาณหลักพันปลายๆมีทองด้วยเอาตีสักหมื่นบาทแล้วกันเทียนนี้เอาทำไมราราคามันถึงได้แตกต่างขนาดนี้
มีทองด้วย คืออย่างนี้ อ่าหนึ่งหมื่นอ่ะ อันนี้เป็นทองเหลืองอันนี้เป็นทองคำ
อ๋อ
อ่า
ทองเหลืองอ่ะโอเค
ทองเหลืองกับทองคำแล้วหนึ่งเลยอันนี้เป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าพระพุทธ
อือ หน้าพระพุทธ
หลังย้อน ใช้บล็อกเดิม คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเราเขาสร้างพระเนี่ย
ครับ
บล็อกเดิมมันยังอยู่นะ
อือฮึ
แล้วเขาก็ปั๊มไปเรื่อยๆปีนี้อ่ะทำบุญกฐินอ่ะปั๊มอันนี้มาแจก
อือฮึ
อ่าอันนี้มีประป่าเอาอันนี้มาแจก
อันนี้ผมให้ดูได้
อ่าสมโภชนี้อันนี้มาแจก
อ่าฮะ
ใช้บล็อกหน้าเดิมเปลี่ยนบล็อกหลังอันนี้บล็อกไม่ตรงปีมันเขียนเก้าห้าก็จริงแต่อันเนี้ยจากศิลปะเหรียญเนี่ยมันอยู่ปีศูนย์กว่า
โอ้ นี่คนไม่รู้นี่จะไม่มีทางรู้เลย
ใช่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
นะครับด้านหลังเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเรา หันด้านหลังมา
ไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันเอาจุดง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมสังเกตจากเหรียญทองคำอันนี้นะครับตัวความชัดเจนของตัวอักษรด้านหลัง
ไม่เหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ครับ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นบล็อกย้อนเนี่ย
เขาเปลี่ยนหลังไงครับเขาเปลี่ยนหลัง
เล็กกว่า
ใช่เขาเปลี่ยนหลัง
อ๋อเปลี่ยนหลังข้างหน้าเหมือน
ข้างหน้าเหมือนกันข้างข้างหน้าจะเหมือนอันนี้
ครับผม
ข้างหน้าพี่จะเหมือนอันนี้
อ่ะฮะ
อ่าอ่าคนละอันกันอันนี้มันคนละบล็อกอ่ะโอเค
เหมือนกัน อ่าโอเคครับผมอ่ะดูครับ
หน้าหน้าเหมือนกันหน้าเขาเรียกหน้าพระพุทธ
อ่ะ ผมให้ดูแล้วกันอ่ะครับผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับเอาไว้ใกล้อย่างนี้อ่ะฮะ
หน้าเหมือนกันแต่เปลี่ยนหลัง อ่า
เนี่ยเวลาให้อินเสิร์ตอย่างนี้นะครับผมเองก็ต้องกลั้นหายใจไปด้วยกลัวมันสั่น
อ่า
<laughs> นะครับแต่พอมาอยู่ด้านหลังชัดเจนมากว่า
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยเปลี่ยนหลัง
ดูครับผมดูเลยครับ
เขาเปลี่ยนหลัง
แต่ต้องบอกนะครับว่าแท้นะ
แท้เหมือนกัน
ไม่ได้ปลอมนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าราคาเช่าหามันแตกต่างกันลิบลับเท่านั้นเอง
ไม่ได้ปลอมไม่ได้ปลอม แตกต่างแตกต่างอันนั้นมันทองคำด้วยไง
อ่าฮะ
แล้วทองเหลือง
อ่าฮะเพราะฉะนั้นบล็อกนี้บล็อกทองคำถ้าเป็นทองเหลืองเป็นบล็อกนี้
ทองเหลืองเป็นบล็อกนี้
แพงไหมครับ
ก็หมื่นกว่าบาท
อ้าว
หมื่นกว่าบาท
มือเปล่าเท่านั้นเอง
ใช่
โอ้โหราคามันห่างกัน
ห่างกันห่างกัน
หกสิบเท่า
ใช่ใช่หมื่นกว่าบาท
ถ้ามีอีกหาให้ผมหน่อยครับ
ครับผมครับผม
ผมชอบจะเก็บไปให้หลาน
<laughs> หมื่นกว่าบาท
ปลอมเยอะไหมครับพี่
ปลอมเยอะไหมเหรียญไพลีเนี่ยถ้าเป็นทองคำหรือว่าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยปลอมเยอะแต่ถ้าเป็นบล็อกอย่างที่พี่มีหรือว่าบล็อกพระพุทธเนี่ยไม่ค่อยมีปลอม
ครับผม อือ เพราะว่าราคามันไม่แรงมาก
ราคามันถูกราคามันถูก
มันก็เลยแบบโอ้ไปทำเป็นปลอมไปนี่มันก็ไม่คุ้มแล้วในการทำครับผม
ยังไม่มีปลอม ใช่ใช่ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม
จำนวนในการสร้างเราก็ไม่ได้ ประมาณสักหมื่นองค์
ผมว่าน่าจะหลักพันเหรียญนะ เป็นเป็นพันเหรียญ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นทองคำเมื่อสักครู่นี้อาจารย์คุณบอกว่าถ้าเป็นพิมพ์ธรรมดาเหรียญเล็กๆหลักหมื่นแต่ถ้าเกิดเป็นทองคำหลักพันเหรียญ
ครับ ครับ ผมว่าพันบวกลบ
อ่าฮะ
ก็คือน่าจะลบมากกว่าอาจจะไม่ถึงพันแต่ผมคาดเดาเอา
อ่าฮะ หลังจากปีสองสี่อ่า
เพราะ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 ว่าอะไรรู้ไหม
ครับผม
ในในยุคปีเก้าห้าเนี่ยอย่าลืมว่าผู้ผู้ที่สร้างเนี่ยผู้ที่ผู้ที่สร้างเนี่ยเป็นเป็นเป็นสมเด็จสังฆราช
ว่า ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ พระวัดบวรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระเป็นวัดหลวง
อืมถูกต้องใช่ครับผม
เจ้านายแต่สมัยก่อนเจ้านายเนี่ยจะขึ้นวัดแบบนี้
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็เฉพาะเจ้านายอย่างเดียวเนี่ยทำแจกกันก็ไม่พอแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นต้องสร้างเยอะ
โอ
คือคือ้เฉพาะเจ้านายแจกกันเองเนี่ยก็ไม่พอแล้ว
อือฮึ
อ่ะทำบุญสมมติว่าทำบุญเหรียญละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
เจ้านายก็เอามาร้อยเหรียญ
ครับ
เอามาสิบเหรียญเอามาห้าสิบเหรียญ
ครับ อือฮึ
ไปแจกลูกแจกหลานแจกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมว่าน่าจะเยอะพอสมควร
อืมหลังจากสองสี่เก้าห้า
ครับ
มีการจัดสร้างขึ้นอีกไหม
สร้างเยอะศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองแปดสามกว่าทุกวันนี้ยังมีสร้างทุกปีเลย
ซึ่งพอจากสองสี่เก้าห้าพอมาเริ่มมาเป็นหลักศูนย์กว่า
ดังไงพอพอสร้างแล้วดังต้องบอกว่า
ยังเป็นสมัย ท่านองค์เดิมไหม
อ่าน่าจะเปลี่ยนแล้วนะผมไม่ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าแต่ว่าน่าจะน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะน่าจะเปลี่ยนแต่ว่า
อา อะฮะ อาไม่แน่ใจ อือฮึแต่ถ้าเกิดว่านิยมสุดๆคือต้องเป็นสองสี่เก้าห้า
เก้าห้าแล้วมันมีเก้าเก้าด้วยมันมีเก้าเก้าด้วย
สองสี่เก้าเก้าด้วย
เก้าเก้า เก้าเก้าเขาเรียกว่าพระชัยฐานเหลี่ยม
อะฮะ
อ่าก็ปีเก้าเก้าด้วย
ซึ่งก็เป็นท่านเหมือนกัน
เป็นนั่นเหมือนกันในหลวงเททองด้วยในหลวงทรงผนวดอยู่พอดีเลย
อ๋อ อืม
สร้างสร้างวาระเดียวกับอ่าสร้างวาระสร้างวาระวาระวาระเดียวกับเจ็ดรอบ
อือฮึๆ
อ่าสร้างวาระเดียวกับเจ็ดเจ็ดกิ่งเจ็ดรอบ
โอ้โฮดีมากๆทุกวันนี้ยังหากันได้ไหมพี่เอาจริงๆในตลาด
หาได้หาได้แต่ว่าแต่ว่าสูงนะราคาสูงเพราะว่า คือ
ถ้าเป็นทองคำ
ไพไพรีพินาศเนี่ยไพรีพินาศเนี่ย คนที่นิยมใช้นะจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ
อาใช่โดยทางชื่อ
ชอบมาก ชอบมากคือคือผมเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยโทนเจอแบบนี้ให้พี่นะเจอแบบนี้ฝากพี่หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย
ครับผม อือฮึ อือฮึ ซึ่งก็ราคามันหมื่นหมื่นกว่าบาทก็เลยไม่มีปัญหา
อ่าถ้าเป็นบล็อกนิยมเนี่ยเหรียญหนึ่งถ้าเป็นทองเหลืองนะนิยมนะบอกการ์ตูนนะหน้าการ์ตูนหน้านิยมนะครับ
ทองเหลือง อะฮะ
ประมาณแสนบวกลบแสนกว่าบาท
โอ้โฮ
ก็จะมีลูกค้าโทรมาเฮ้ยผมมีเนี่ยผมอยากไปให้ผู้ใหญ่ขอเช่าอันนี้ได้ไหมหาให้ผมได้ไหม
ครับผม อือฮึ
ส่วนมากจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ
อือฮึ แค่เหรียญนะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของพระชัย
พระชัย
แล้วพระชัยเป็นที่นิยมขนาดไหนหรือหาเจอขนาดไหน
พระชัยแพง พระชัยเดี๋ยวนี้แพงกว่าพระกิ่ง
เรามีตัวอย่างให้ดูไหม
ไม่มีผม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 จำหน่ายหมดไปแล้ว
อ๋อเหรอ
คือพระชัยเนี่ยหาเดี๋ยวนี้แพงกว่าพระกิ่ง คุณหนึ่งด้วยเล็ก
เลือกไซซ์ขนาดเล็ก
อ่าหนึ่งด้วยเล็ก
อะฮะ
สองมงคลนามพระกิ่งเนี่ยพระกิ่งไพรีพินาศก็กิ่งนะ
ก็กะหรี่อากิ่งเล็กๆอะฮะ
แต่เป็นพระชัย พระชัยวัดไพรีพินาศมีชัยชนะเหนือศัตรูอ่ะมัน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 เป็นมงคลนามเลย
แค่ชื่ออย่างเดียวนะครับมูลค่าการเช่าหามันอา
ใช่มีชัยชนะ เหนือศัตรูถ
ครับผมู
กป่ะไพรีพินาศแปลว่าศัตรูพ่ายแพ้
อือฮึ ครับผม
พระชัยไพรีพินาศมีชัยเหนือศัตรูพ่ายแพ้
อือฮึ ครับ
โอ้มันมันมันยิ่งเข้าไปอีก
ราคาสูงสุดที่เคยผ่านมาหรือว่ามีการเช่าซื้อ
ผมขายไปล่าสุดผมขายไปล่าสุดพร้อมตลับเพชรใบหนึ่งสามแสน
สามแสน
สามแสนบาทตลับเพชรใบหนึ่ง
อือฮึ ซึ่งก็เป็นเนื้อธรรมดาด้วยไม่ใช่เนื้อทอง
ทองเหลืองทองเหลืองธรรมดา
โอ้โฮถ้าเป็นเนื้อทองคำมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ผมไม่
มีแค่ทองเหลือง
ผมเห็นแค่ทองผมเห็นแค่ทองเหลืองนะผมไม่เคยเจอทองคำแต่ถ้าแท้มีได้นะ
ไม่เคยเจอ
มันเป็นไปได้แต่ผมไม่เคยเห็น
อาจจะเป็นอยู่ในของชั้นเจ้านายที่ท่านเก็บเอาไว้
ไม่รู้
ไม่รู้
คือยืนยันไม่ได้แต่ถามว่าถ้าหยิบมาแล้วพระมันแท้มันต้องแท้ได้
อะฮะ คือเวลาเราเห็นเราจะรู้ว่าอันนี้แท้หรือปลอม
ใช่ใช่ใช่พิมพ์พิมพ์เป็นหลักพระพวกนี้ต้องพิมพ์เป็นหลัก
อะฮะ อือฮึ โอ้แล้วถ้าเป็นพระบูชาล่ะครับ
พิมพ์เป็นหลัก พระบูชาก็เป็นทองเหลืองอย่างเดียว
ราคา ราคา
ผมว่าสามแสน
โอ้โฮ
พระบูชาต้องมีสามแสน
ในเมื่อแบบว่าเป็นการเอามาใช้งานลำบากทำไมราคาถึงได้แพงขนาดนั้น
ตั้งบูชาไง สมมุติว่าผมสมมุติว่าผมเป็นอ่าสมมุติว่าผมเป็น เป็นคนที่ต้องมีคนเข้ามาหาเยอะ
ครับผม
ผมก็จะเอาไพลีเนี่ยเพราะ
อือฮึ
พี่ลองไปดูทหารตำรวจนะถ้าเวลาเขาไปหาเขาที่ห้องทำงานนะ
นะฮะ
ก็จะเห็นพระไพลีตั้ง
อืม
พระไพลีตั้ง
ครับ
ผมไปหลายที่ผมไปคุยกับผู้ใหญ่เนี่ย
ครับ
ส่วนมากมีพระไพลีตั้งกับโสธร
อ้าวใช่หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรกับไพลีแล้วก็ผู้ชินราช
อือฮึ
เนี่ยจะพระสามองค์นี้ผมเห็นประจำเลย
อือฮึ
ชินราชก็ไปแปลว่าชัยชนะของพระราชา
ครับ
นะเพราะพุทธโสธรเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระตั้ง
โบราณอ้าวใช่ครับใช่ครับ
โบราณ พระไพลีพินาศเนี่ย
อือฮึ
มงคลนามก็คือใครเข้ามาหาถ้าคิดไม่ดีกับเราเนี่ยไพลีพินาศ
ถ้าจะจัดเป็นโต๊ะหมู่บูชาถ้าเกิดถ้าเกิดมีกำลังหน่อยต้องมี
ต้องมี ต้องมี ต้องมี
โอเคสามองค์นี้โอ้โหสุดยอดมากแล้วพี่เคยแบบมีเขาเรียกว่าอันนี้อันนี้นี่นี่ประสบการณ์ไหม
ต้องมี สามองค์ ประสบการณ์ ผมผมเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายเพราะนั้นประสบการณ์จะไม่มีพี่
เออ โอเค
ไปเรียบง่าย
ทำไม แหมถามนึกมาแหมเปิดตัวมาโอ้โหมันยังไงมันแต่ว่าพี่เป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่าย
ผมเป็นผมเป็นคนใช้ชีวิตเรียบง่ายไงพี่
ไม่ค่อยมีอะไร ใช่ไหมแต่ดูจากใช้ชีวิตดูไม่มีเรียบงเรียบง่ายนะ
อ่าผมผมเรียบง่ายผมเรียบง่าย
ไม่บู
ไม่บูไม่บูไม่บู
ไม่บูเพราะฉะนั้นแบบมันเลยไม่ค่อยเจอ
ไม่เข้าไม่เจอไม่เจอ
ไม่อยากจะไปบูด้วย
ไม่บูไม่อยากบูครับไม่อยากบู
ลูกเมียมีแล้วนะเราก็ไม่อยากใช้ชีวิตกันขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปลองก็เรื่องของคุณ
ครับครับ ควงคู่เนี่ยคุณ
แต่เราไม่สนับสนุน
ครับไม่สนับสนุนไม่สนับสนุน
เด็ดขาดเลยทีเดียว
ผมผมนิยมพระเมตตา พระเมตตาพระหาตังโชคลาภผมเน้นแบบนั้น
<laughs> อ่า อ่า ไม่เน้นบูเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่เสียดายครับผมนะครับถ้าเกิดได้เล่นบูคุยสักหน่อยจะดีมากๆเลยโอกาสนะหาพระบูบูมาหน่อยสิครับ
นะครับ บูบูต้องต้องย้อนย้อนไปเมื่อ
มเหสวนมเหสวน
เดี๋ยวย้อนไปยี่สิบปีไอ้สิบห้าสิบห้าปีที่แล้ว
มีอะไรพระอะไรครับ
ก็แบบบูบูไง
นะ
พระบูบูแบบว่าไอ้องค์นี้มีประสบการณ์โดนนั้นโดนนี่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
มีเหรอครับ
มี
มีอะไรบ้างเช่นเช่น
พ่อไป
อ๋อนั่นมันเขาสายบูอยู่แล้วไง
หลวงพ่อเต๋อย่างเงี้ยอ่าผมผมผมเคยใช้อยู่แล้วบู
อ่าฮะ อ่าฮะผมโอเคเพราะงั้น
อ่า พ่อโตบางกระทิง
อันนั้นคือ
โอ้โหนี่
หลวงพ่อโตบางทีแล้วเป็นพระที่แบบดูราคาไม่ได้แพงมากมาย
แล้วแล้วโบราณบอกว่าไงรู้ป่ะ
นะฮะ
ห้อยพ่อโตบางกระทิงเนี่ยรับรองมีเรื่องทุกวัน และเรื่องจริง ผมห้อยวันแรกมีเรื่องเลย
เฮ้ย จริงเลยพี่
จริงเรื่องจริงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
เอาโอเคเบรกไปก่อนอย่าเพิ่งเล่าหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรจะเล่าแต่เอาจริงครับผมเรื่องราวของพระเครื่องเนี่ยมันมีให้เล่ากันเลยแหละมันมหาศาลเลยทีเดียววันนี้คือพอประมาณก่อนนะครับซึ่งเราก็ได้เห็นตัวตัวจริงผมเนี่ยมั่นใจมาดูตลอดคุณผู้ชมครับว่าไอ้ที่ผมห้อยอยู่นี่คือแบบสุดยอดแห่งสุดยอดแล้วแต่เจอของพี่โทนอ๋อมีมีบล็อกทองคำด้วยว่ะ
ครับ มันมันมัน พอประมาณครับ ครับ มีทองคำ
อันเนี้ยเราไม่รู้พอมาทราบราคาเข้าไปโอ้โหมหาศาลแล้วที่ตลกไปกว่านั้นคือพิมพ์หน้าพระพุทธราคาไม่แรงเท่าพิมพ์หน้าต
ครับ หน้าการ์ตูน
เออหน้าหน้าการ์ตูน
หน้าการ์ตูน ครับ
My God เป็นความรู้ค่อยๆเก็บกันมาเรื่อยๆคุณผู้ชมก็เองเช่นกันเลยนะครับดูรายการของเราแล้วก็ชอบเลยเฮ้ยเออวันนี้มีประโยชน์มันได้ความรู้อะไรยังไงก็เมนเข้ามาได้เพราะว่าใน
ครับ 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 ใช่
YouTube ของเรามันสามารถมีคอมเมนต์กันได้เลยอ่ะเอ้ยอันนี้พี่ดีเปล่าวะเฮ้ย
ใช่คอมเมนต์ได้ รับเช่าด้วยนะผมรับเช่าด้วยนะใครมีอ่ะ
นะฮะ
ใครมีรับเช่าด้วย
ครับผม
อ่าก็รับเช่าใครมีนะครับก็ส่งมาทางไลน์ได้พระแบบนี้ไพรีพินาศพระ
อ่ะฮะ T O N E แปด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  ข้างหน้ามี
ใช่
at sign ไหม
at sign at sign ใส่ at sign
at sign ด้วยนะครับผมก็เจอกันอย่างแน่นอน
ได้ครับผม
พี่ดูเองเหรอครับผม
ดูเองครับดูเอง
คนส่งกันมาทีเป็นพันๆรูป
ผมมีแอดมินสี่คน
อ๋อ
แอดมินห้าคนรวมผม
ก็ช่วยกันดู
ช่วยกันดูแล้วก็จะมีห้องกลางอ่ะอันนี้สนใจอ่ะส่งมาห้องกลาง
อ่ะฮะ
แล้วก็จะติดต่อ
โอ้แบบนี้นี่เองครับผมอ่ะวันนี้พอหอมปากหอมคอ
ช่วยกันติดต่อ ครับครับ ครับผม
นะครับก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เหรียญ อ่ะโอเคครับผมไปที่พี่นะ Facebook ครับผมนะครับโทนบางแค FC
ครับ
YouTube เช่นกันนะครับผมโทนบางแค FC ภาษาไทยนะ
แต่ต้อง แต่ต้องตั้งเป็นอ่าเห็นคลิปเห็นทุกคลิปหรือเห็นทุกโพสต์
อือฮึ อ่าฮะ
อ่าเห็นทุกคลิปวิดีโอมันก็จะขึ้นเลยอ่าบางทีบางท่านเข้ามาแล้วไม่ได้ไม่ได้กดตั้งค่าว่าให้เห็นทุกวิดีโอเนี่ยมันจะไม่เห็นบางบางไลฟ์
อืม เอาละครับวันนี้ก็เรื่องราวของพระไพรีพินาศพระดีๆ ราคาก็ยังไม่ได้แรงมาก
ครับ
ยังคงหาได้ในปัจจุบันพบเห็นกันได้พอสมควรนะครับผมแล้วก็เป็นผ้าที่เหมาะกับการใช้เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผมผมกับอาจารย์โทนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับอีกหนึ่งปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของวงการพระเครื่องกับการรวบรวมชนวนมวลสารของพระเครื่องยอดนิยม หนึ่งร้อยแปด องค์นำมาหลอมรวมเพื่อจัดสร้างเหรียญแปะโรงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคยรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปดวัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศและประสบการณ์ที่บรรดาลูกศิษย์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีทั้งทางเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างขึ้นเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันเจ้าจังหวัดปทุมธานี โดยมีพิธีหลอมชนวนมวลสารที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่มีพระเกจิคณาจารย์ชื่อดังในครั้งนี้อย่างมากมายอาทิ พระภาวนาวิสุทธิโสพล หลวงพ่อสุรศักดิ์เจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงจังหวัดสมุทรสงครามพระครูเกษมจันทวิมลหรือพระอาจารย์แดงเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่าเจ้าของฉายานิ้วมหามงคลพระอาจารย์แก้ววัดตะโกหลวงพ่อชำนาญวัดชินวนารามพระมหาจำนงวัดท่ากระบือและพระครูรัตนธรรมรักษ์เจ้าอาวาสวัดศาลเจ้าส่วนในพิธีปลุกเสกจริงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ณ อุโบสถวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาลพุทธคุณเป็นเลิศจัดสร้างทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสั่งจองได้แล้ววันนี้ที่อันโอกิเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สี่ ส สาม เก้า แปด เก้า หก สาม หก หรือที่เพจ Facebook รับเช่าพระเครื่องอันโอกิ และทาง Line ที่ ไอ ดี Line อันโอกิ A U N O K I อย่าพลาดกับของดีที่สุดแห่งมวลสารครอบจักรวาล พุทธคุณเป็นเลิศกับเหรียญแปะโรงสีรุ่นมงคลหนึ่งร้อยแปด รีบจองกันเข้ามา ของดีมีจำนวนจำกัด สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด